สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมองทุกบอลครับ วันนี้เดินทางมาพะยุงฟาร์มครับ วันนี้ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มราคาถูกๆครับดิพี่น้อง อ่ะเบิ่งกันให้จบด้วยครับเด้อ มีชุดเกียรติงามๆก็มีนะครับเด้อครับเอา ต่อจากนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งราคา ไล่เบิ่งราคาไปพร้อมๆกันครับ แม่ลูกแม่ลูกหนางสี่ก็มีให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ วัวทองแรกทองสาวครับ งานดีเกรดพรีเมียม มีให้พี่น้องเบิ่งครับ อยากมาเล่นอยู่คอกอยู่ฟาร์มอยากมาเบิ่งตัวจริงมาได้เนาะครับเนาะบ้านโคกสูง ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับมาหม่องนี้พี่น้อง ชุดเป็นหลุมหนาวนะครับเนาะเอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีปานั้นนะครับแล้วก็สวัสดี FC ของช่องอนันต์ออนทัวร์และเชฟพยุงฟาร์มครับ
ครับผม
วันนี้ครับกันอีกครับอย่าลืมครับพยุงฟาร์มอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคามอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับแล้วก็ สำหรับนะครับ FC พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดติดตามช่อง เฟซบุ๊กพยุงฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์นะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามทุกคนทุกท่านมื้อนี้มาพ้อกัน อีกแล้วครับมีทุกโปรทุกราคาครับมื้อนี้
มี
กะของงาม พี่น้องกะ ขอแสดงความดีใจด้วยครับ ของงามกำลังมาครับกำลังขยับเพราะว่า เว้าซื้อซ่าถือแพงอยู่ที่ผู้มัก แล้วก็ผู้อยากขายนะครับ ผมกะว่าเอาแนวมื้อนี้เขากำหนดราคาเองนะครับ ผมอย่าไป ยึดติดกับเรื่องราคาการซื้อการขายเฮาพอใจเฮาไปซื้อนะครับ ผมส่วนงัวตามนี้นะครับพยุงฟาร์มประกันที่2 เดือนนะครับ ภายนอกภายในนี่เพื่อมดลูกออกมดลูกทะลักประกันอยู่ที่1 เดือนนะครับ ผู้ลางคนว่า ประกันนี่ภายใน อย่างเนี้ยภายในคือว่างัวมันผสมไม่ไปแล้วมันขึ้น อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวนะครับ อันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ประกันท้องนะครับซึ่งไม่แล้วประกันนี่คือว่าประกันซึ่งติดหรือว่าติดเป็นหมันบ่หมันนี่อันนี้เขาก็บ่รู้นะครับ แต่ว่างัวมีลูกมีท้องก็คือตรวจท้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องครับ สนใจโทรที่ 0927170886 นะครับ อีกเบอร์ 0621298031 ครับผม
ครับ
มาเอางัวไปใส่เฟียงไหมครับ
เอา วันนี้ก็แดดแดดเบิดบดเนาะ
ครับผม
ลมหนาววิดวิดแล้วครับเด้อลมหนาวแล้วปลาบืน
ได้ทั้งปลาทั้งกบใส่เงียบได้ทั้งหนูครับมื้อนี้
เอาวันนี้ ถ้าเริ่มต้นกันอยู่ไสครับ
แม่ลูกครับ
เอางามๆ
เอางานพรีเมียมเลยครับ งานง่ายๆเลยครับ
อันไม่อยู่นี่บ่ไม่
นี่ครับไม่
โอเคเอาเบิ่งงานพรีเมียม สวยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับนี่ครับ
เป็นชุด
งัวลูกหมูลูกก็เป็นส้มหมูแล้วครับนี่
ลูกหนาเป็นลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตครับ
จักเดือนครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณ7 เดือน
7 เดือนบัดนี้ลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ลูกน่าจะเป็นงัวตัวแรกนะครับพอเพิ่นก็ว่างัวตัวแรก
หนาครับเนาะ
แม่นครับซึ่งงัวนี่เป็นเขาบีได้พี่น้อง
สีนี่เข้ม
สีเข้มแดงเม็ดมะขามแล้วก็อ่างไงสูง145ครับ
แม่เพิ่น
ติดบวกแมงไงนะ
ลูกก็125เนาะ
แม่นครับ
ไปว่าผูว่าลูกข้อ
แล้วก็แม่ผสมแล้วด้วยครับ
หนาแต่ข้อผสม
แม่ผสมบ่68
โอ้เด็ด โอ้ลูกงามลูกงาม
แม่นครับ ลูกเป็นลูกช็อกโกแลตครับ
มึงถ่ายลูกจากบาทกันมึงพี่น้องมึงเลยครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อลูก
นอกตั้งหนา
ผู้ใดมักส่งนี่ครับ
หนังย่อยครับ
แม่นี่เลย ราคาเท่าไหร่ครับดิ
ราคา 45,000 บาทครับ
นี่ ราคานี่ต่อได้ไหมครับ
ราคานี่ส่งฟรี100 โล
อ้าวส่งฟรีนะครับเด้อ
แม่ครับ
โอ้ลูกงามลูกงามครับรุ่นโดนพอลูกงามๆช่ำๆตาแบบนี้ก็
อันนี้ลูกไงนะครับพี่น้องลูกไง
เห็นว่า ลงรถไปนี่รับรองว่าพอใจเลยเนาะ
แม่ครับ
นี่ครับมื้อนี้แดดบดๆลมวิดๆครับ นี่บัดแดดออกเอ้าเบิ่งตอนแดดออกมันน่ะ
สีแสบตาครับ
เป็นไงพี่น้องแดดออกมานี่สีนี่ฉ่ำบ่
แม่กาผสมแล้วไปรุ่นเด้อพี่น้องนี่รุ่นอาจจะได้3เด้ รุ่นอาจจะได้3ไปรุ่นครับขึ้นเท่ากับเสื่องไม้นะครับ
ครับผม
อันบ่ขึ้นก็รอตรวจท้องแล้วอีกประมาณเดือน2เดือน 2 เดือนตรวจท้อง
ลูกเพิ่นนี่เป็นงัวลูกหมูได้เนาะไอ้เนาะขาน้อยๆนี่
แม่ครับงัวดุกหมูหนังหลายครับ
นางไหลเนื้อหลายจ้อยยาก
ไทยนี่เต็มมือกึ่งครับ
โอ้ เอาเต็มตาดีเต็มตาดี
แม่ครับ
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับผมเบอร์ที่2
ครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองครับบาทเนี่ย เบอร์ที่สองกับแม่ลูกคือกันบ่
นี่ครับ
อันนี้ก็ลูกหนาเลยครับเดี๋ยวได้ลูกมาแป๊บนึงครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่น นี่
ไปหาแม่ผมไหม
เบอร์ที่สองเด้อครับเด้อ อันนี้ลูกเบอร์ที่หนึ่งดอกนี่หนานี่
นี่ครับ นะครับนี่ลูกเบอร์2ครับนี่
โอ้ลูกเบอร์สองลูกพ่อใดครับ
ลูก5 เดือนนะครับ
5 เดือนลูกพ่อใด
ลูก68ครับ
โอ้งาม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 โอ้เหลี่ยมดีเนาะ เหลี่ยมดีส่งดีบรรทายเปิดตูนนุ่นแสบดีครับ ท้ายอ่ะ วันนี้ กล้ามเนื้อ
หนังย่อยเลยครับนี่
ขาใหญ่เนี่ยตัวนี้เนาะ
แม่นครับขาใหญ่หนังย่อย
ขาใหญ่คอตรงเล็บสักงามลังอุลัวหนุ่มติดมือครับนี่
แม่นครับแม่ ผสมพริกแดงนะครับ
ลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกวันลูก2ครับ
ลูกที่สอง
เดี๋ยวเลี้ยวเบิ้งลูกสอง
วันนี้แม่ผสมพริกแดงไว้จักเดือนครับ
แม่สดอ่างไงได้2 เดือนครับได้เดือนรอบ2สิเขารอบที่2
อ้าวสิเขารอบสอง
สูง145ครับ
แม่สูง115ลูกก็ประมาณ115หรือ120เนาะ
แม่นครับลูกนี่หนาเต๊บเลยครับเบิ้งลูกน้องบักไงเลยครับ
งามครับแม่ก็ทรงงาม แต่ว่าสีแดงบ่เข้มคือลูก
แม่นครับ
ก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกดีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ให้ลูกดีสุดโต
แม่นครับ แม่นครับ
ครับนี่มาเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งไทยใกล้ๆจักหน่อยพุ่นพี่น้องเบิ่ง เอาเบิ่งน้ำลางเด้อครับเบิ่งคมหนาคมย่นเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ พอเล็บผมว่าแม่นี่นี่งามสวยขาใหญ่ดีซ้ำเหลี่ยมงาม
หนังคอก็หลายครับ
ลูกเคฟนี่บ่ต้องห่วงเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่สองราคาเท่าไหร่ครับ
39,000 บาทครับ
นี่พี่น้องฟรีอีกเลยโลบ่
ส่งฟรี100 โล
อ่ะโทรมาเลยครับเด้ออันพี่น้องมักของงาม ลงรถไปมักเลยครับนี่ ชุดนี้หรือเสียวทั้งสองเลยเนาะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ ลงไปพร้อมกันนี่โอ้ ผมว่านี่เด็ดอีหลีนี่
โพดครับโพดซื้อซีรุ่น6ครับพวกนี้
อนาคตไกลเนาะ
แม่นครับ
เอาต่อมาเบอร์ที่สามครับบัตร
เบอร์ที่ 3ครับแม่หัวโล้นท้องครับท้อง6 เดือน
กับพอ
ท้อง68ครับ
ท้องกับ KF68 รับประกันท้องอยู่6 เดือน
แม่นครับ 6 เดือนลูกที่2ครับ
เป็นลูกตัวที่สองในท้อง
ครับ
ความสูงเลยครับแม่นี่
160เอา155บวกครับไป
155เนาะ
แม่นครับ
โอ้เครื่องดำงามครับ โอ้สูงแห้งด้วยครับแม่นี่สูงแห้ง
155บวกครับเพิ่นนี่
หน้าผากผมครับเห็นดอกเลยหาคอแข้งขาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เอา
ไงครับคนนี้ไงแฮง
ข้อก็ดีเล็บก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
แม่นครับแข้งขาไง
ครับนี่ กำลังนุ่มเนื้อบ่มีติงครับเบอร์ที่3รับประกันทองอยู่6 เดือน
แม่นครับ
ราคาครับ
อันนี้ที่เปลี่ยนเมาให้พร้อมด้วยครับอันนี้ราคาเปิดไว้ที่ 39,000 บาทครับ
39,000บัดนี้เมานี่
เปลี่ยนไม่ให้พร้อม
อันนี้บ่เอาบ่
อันนี้บ่เอาครับนี่ถอดออกเปลี่ยนให้
เอาให้ตัวใหม่เลย
แม่นครับ รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันราคาประมาณ1,000 กว่าบาทครับเมา
เมาทรงนี่ล่ะสีนี่ล่ะแต่ว่าอันนี้มันว่ามันเก่าแล้วเนาะ
แม่นครับ มันเก่ามันหลุดเพราะว่ามันง้อเลี้ยงมันบ้านเขาครับ
ครับนี่เบอร์ที่3ต่อมาเบอร์ที่4ครับ
เบอร์ที่4ครับ
เบอร์4งามป่ะนี่
เบอร์ที่4ท้อง6 เดือน
อันนี้ก็ท้อง
แม่สาวท้องแรก
สาวท้องแรกรับประกันทอง6 เดือน
บักไงเลยครับ
กับพ่อ
แม่นี่เป็นของสายหุดตันนะครับแต่ว่าพอนี่เคฟ31
อ๋อ
สดๆใหญ่ๆหนาๆบึกเลยครับนี่
ตัวเพิ่นเองนี่มาสายหุดตัน
แม่นครับเพิ่นว่ามันเป็นลูกหุดตันแต่ว่าพอเป็นงัวน้ำบ้านเขาเลยบัดนี้งัวท้องในหัน6 เดือนกับ31ครับ
ท้องกับเพศ31รับประกันทองอยู่6 เดือน
แม่นครับบักหนาตึ๊บครับ
อ้างดี
แม่นครับ
อ้างดีเรียบดีท้ายยกท้ายเปิด
หางพวกไง
วันนี้กล้ามมึงนะครับเด้อนี่มึงกล้ามเนื้อนี่เพิ่นนี่กล้ามเนื้อออกมาสวย
หางไงครับครับ
คอแข้งขาเปิ้นขาใหญ่ด้วยครับลึกดี ขานี่ลึกดีเนาะนี่เกินว่า
แม่นครับ
มันเออถ่ายลามถ่ายลำลามไหม ค่อยหางามด้วยครับตัวนี้ คุณนะคุณนะ
แม่นครับ
ค่อยหางามโอ้สวยสวยสวย ขอสำคัญเด็ดสดพร้อมเนาะ
แม่นครับ
เอาราคาครับเบอร์ที่4
เบอร์ที่4เอาเป็นปูไปแห่งเงินด้วยครับเอาเป็นแบบ
จัดโปรเลย
ตัดปูไปเลยถือแพง กะพิจารณาเอาครับพี่น้อง
เอาจัดโปรให้พี่น้องไปเลย
สาวเก่าครับ
ฝ้าวโทษครับ
บ <laughs> ักไงนะครับนี่
อันเศร้าเก่า มันงาม
แม่นครับ
ท่านี่สวดโจโก้ เอาพี่น้องครับ ก็ไปหาบางรถเศร้าเก่า รับประกันทองอยู่
6 เดือน
6 เดือน
สาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกซ้ำสูง140เห็นเนาะ
บวก145บ่ขาดหรอกครับนี่ไงขาไง
ครับเนี่ย
ท้ายไงนอกตั้งโจโก้เลยครับอ้างไง
ขอโทษนะครับเด้อเบอร์ที่
เบอร์ที่ 4ต่อไปเบอร์ที่5ครับ
4 โอ้เบอร์ที่5ดูกหมู
สาวน้อย14 เดือน
งูดูกหมูปะเนี่ย
ลูกเคฟ 31ครับ
ปื้ดลำตุงไหมลำตุงไหม ปานโอ่งอุ่มลุ่มอยู่หมดนี้เนาะ
อันนี้มันเป็นง้อหมันนะครับนี่สาวน้อย14 เดือนเขียวน้ำนม
14 เดือนฟันน้ำนม
แม่นครับ
พี่น้องแล้วคนแบบว่าเดี๋ยวผมซ้อมแขวกันแบบว่า มันว่าอาปากเนาะ <laughs> เอาฟันน้ำนมเหรอครับสำนีมันพ่นเถ่าท่านแจอย่างดอก
คือกันเปิดเบื้องว่ามันเป็นง้อเขียวคู2 อันเนี่ยคือว่าเป็นง้อสาวแกอันนั้นเสียงต่อหมันนะครับ
เออ เออ
นี่ครับ
อันนี้ยังฟันน้ำนมอยู่บ่ ไอ้ล่ะ
แม่นครับ
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องคิดว่าเปิดให้เบิ่งแหน่แบบว่ามันก็เบิ่งยากเนาะเฮ้อ
นะครับ
อ๋อนี่ถ้าแขวคู่มันจะขึ้น
แม่นครับ2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
ขันมาได้เซิร์งกับเสียงมันล่ะครับ ใช้ว่าวางตัวรุ่นมันตัวเป็นง้อแง่มันกะสิเต็มสาวมันคอยสิเซิงแต่นี่14 เดือนครับ14 15 เดือนสูง140บวก
หลังปีเอเลส
แม่นครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
26,500ครับ
นี่โอ้ยเด็ดครับ ย่างหาโลดครับ
อันเนี้ย
เบิ่งช่วงล่างก่อนเนาะ
แม่นครับเลือก ดูหมูอีกเลือก
เบิ่งตีเหรอครับนี่เบิ่งช่วงล่างที่เนี่ยปื๊ดอะญะอุลั่ว ขา บ่ใหญ่เลยครับเพิ่นงูดุกหมูคองามเล็บงามเล็บสวยท้ายนี่ครับมันลามนี่ครับนี่ ลูกสาว KF บ่
แม่นครับ
นี่ มันงามมองนี่แหละครับ KF นี่งามช่วงนี้มานี่งามไม่ดีครับนี่มันหนา
นาดีครับนาดี
เอ้าอนาคตไกล อนาคตสวยเลยนะครับแม่นี่โอ้
26 จัดไปครับ
อยากให้พี่น้องได้อยู่ เอาบด
มา เป็นโปรแม่ลูกป่ะเนี่ย
วันนี้
ลันไปเลย
แม่ลูกตัวนี้เบอร์ที่6เนาะ
แม่ครับไปไว้บ่อธิบายหลายอย่างครับผู้ลังคนกะ
อยาก
เอ้ยเว้าหลายเท่ผมว่าผู้ลังคนว่าบ่บ่อยฟังแน่ผมว่า
เอาพอดีพอดีเลยเนาะ
พอดีพอดีครับ
เดินสายกลาง
สายกลางครับเอานี่ครับแม่ลูกลูกตัวเมียลูกตัวที่2ครับ แม่กับประมาณ145ครับโบดครบเครื่องแข้งขาไง ลูกอะตัวเมียครับสีแดงเข้มโบดเรือน
ลูกจักเดือนครับ
ลูกประมาณ3ครับ
นี่แม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
3-4 เดือน
แม่ลูกเนี่ย
29ครับ
อันนี้ปัวให้เลยเนาะ
แม่นครับ
2 ตัวได้เท่าเก่า
แม่นครับ
มึงไกลๆจังหน่อยน้ำล้างลูกสาวเพิ่นนะครับเด้อคอขาเด็บ
สมไป29นี่ตีบ่
ถ้าเก่านี่พี่น้องว่าจังไดครับ มีความเห็นว่าจังได
จัดให้อีก ขั้นนั้นจัดให้อีกซะ
เอาหันมาพยุงฟาร์มนี่ มันต้องมีอีกพี่น้องต้องให้ว่า
แม่นครับ มันสิบ่ลื่นคนอื่น
ขันเขาคือหมูมันสิบ่แม่นพยุงฟาร์ม
มันสิบ่เบา เอา25ครับ
นี่เอาจบอยู่ที่25
แม่นครับ
เฝ้าโทษนะครับ25นี่ ย่างหาเบิ่งรถ
แต่ว่ามันบ่คักเลยครับ
ยัง
ต้องพิเศษให้สำหรับ FC อันนั้นออดทัว
มีอีกอยู่ติครับ
นี่ครับ
ป้าดผมว่า25มันถือกูดิ
มันกับแม่ไงนะครับนี่บ่แม่นแม่น้อยเด้แม่ไง
ในใจผมมันกับพ่อดีพ่อน้ำพ่อเนื้อนะแต่ว่าบ่พอใจครับ
แม่นครับ บอกว่าใจครับจัดราคานี่ราคาเดียวครับ ออกค่ารถเอง 19,900ครับ
ว้าย ลักว่าถึงง่วเนี่ย <laughs> ลักว่าถึงขายถึง
900 บอกเขาเราครับ
19,900 เอาเขาเอง
แม่นครับ
เฝ้าโทษพี่น้องเฝ้าโทษ
เอารถมาแก้วก็ได้ครับอันนี้ลูกบ่แม่นงัวไทยขี่แกนนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำรางโตไงแม่กับแม่ 145บ่ได้ครับน่ะ
ครับครับ แม่ก็บ่ถือว่าจอยเด้
แม่นครับสดๆขาไงพร้อม บ่แม่นงัวจอยขี่ล่มนะครับ19,900
พอดีพอดี 500 19,900นี่พี่น้องออกค่ารถเอง ไว้ก็เฝ้าโทษหมดแล้วเนาะ
แม่ไงได้ครับ
ซื้อไปเดี๋ยวนี้ไปขายกันได้อยู่ตัว 21,000
ได้ครับได้กำไรแน่นอนครับ
22,000ไหม เอา มีกำไรแน่นอนคันบ่มีกำไรบ่ต้องซื้อ
แม่นครับผมไปเห็นแล้วเตี้ยก็นี่ลูกน้อยก็นี่ ยัง25 26ครับ
เป็นไดพี่น้องถือใจครับบ่
อันนี้19,900
เออ
เศร้าออกเอาครับผู้ใดมีรถแก่มาใส่เลย
เออเด็ด
แม่นครับ
เอา เบอร์ต่อมาครับบัดนี้
เบอร์ต่อมาครับมา
สาวน้อยตัวเดียวนี่ติ
ชุดตั้งฟาร์มนี่ครับเจ้าตัวพี่เลย
ชุดไหน
นี่ครับ
นี่บ่
แม่นครับ
จักตัวทั้งหมด
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามเอาสามแม่เงี้ยๆสีตรงๆหลักๆครับ11 เดือน
เอา ชุดตั้งฟาร์มเอาสามเบอร์นี่ก่อน
หัวโล้นเนี่ย สามนี่สามสี่เบอร์นี่
เป็นเพศเมียทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
บัดนี้ความสูง
ความสูงเฉลี่ย125อายุตั้งแต่10
อายุ
ถึง 11 เดือน
นี่
ประมาณนี้
บัดนี้ครับพี่น้องชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับราคาครับ
คันแยกได้ครับ
ตัวละ
11,000 บาท
คันแยกตัวละ 11,000
แม่นครับ
คันแยกไล่โต
แม่นครับ
พี่น้องสีแยกก็ได้หรือจะทั้งสามโต
แม่นครับ
ในราคา
11,000 บาทถ้ารวมราคาไล่ตัวรับ11,000 บาทส่งฟรี100 โล แต่ละตัวนี่
แต่ละโต
แต่ ถ้างัวหมูนี่เป็นงัวขุน คือว่าเฮาไปเลี้ยงไปขุนตัวใดที่มัน งามมันไงขึ้นมาเฮาเป็นแม่บอกได้เป็นงัวเลี้ยงเนื้อกะบ่สูหัดแต่ว่าผมสิยกให้ครับ หนึ่งสองสามสี่ตัวเมียทั้งหมด
เอาสี่หรือสาม
เอาสี่นะครับบัดนี้
เอาสี่เลยติ
ตัวละ11,000 บาท
เอาตัวละ11,000เป็น44,000
เป็น 44,000 บาท
คันซื้อได้โต
แม่นครับ
แต่ว่าคันพี่น้องจัดไปครับทั้งสี่ตัวเนี่ย
จัดไปครับ
อายุประมาณเดียวกันความสูงเฉลี่ยซ้ำกัน
แม่นครับ
เดี๋ยวราคาแล้วผมพาอะไรเบิ่งคอเบิ่งเล็บเนาะ
แม่นครับ
มีหม่องไหนมีตำหนิผมพาเบิ่ง
แม่นครับอันนี้ก็เขาก็ตีเป็นงัวเลี้ยงงัวขุนงัวเนื้อเลี้ยงระยะสั้นเดือน2 เดือนก็มีกำไรครับ
ได้ครับได้กำไรเลยล่ะ
พอโค้งมันใหญ่แล้วแล้วบ่แม่นงัวพึ่งยานมนะครับ 44,000 บาทที่โต
คัน
จัดโปรครับ
ซื้อได้โต
จัดโปรจาก 44,000
เอาครับ เหลือ
39ครับ
39
สี่ตัว
สี่ตัวได้พี่น้อง ก็ได้ฟรีไปตัวหนึ่ง
ครับและบ่พอครับพอไปใส่บุญกฐินไป
เป็นสามตัวได้ฟรีตัวหนึ่ง มีอีกอยืนบ่
แม่นครับ
เอามีอีกอยู่พะนะ สิลดให้อีกได้พี่น้องนี่
เอาอีซะขัดรถอีกมันก็คือยัง คือบ่คักว่าไหน
เออ
หนึ่งสองสามสี่จาก45เหลือ39 39ไม่พอ แถมไปอีกตัวหนึ่งครับ
เอา ได้ตัวนี้อีก
39ครับ
39นี่ได้ตัวนี้อีกดิ
แม่นครับ เป็น5 ครับ
39 39เนาะตัวละหมื่นซื้อสามตัวแถมอีกสองตัว
แม่นครับ
อุ้ย ห้าตัว39ก็เป็นเอาแล้วนี่แม่
แม่นครับ
แล้วตัวนี้ก็หมื่นแล้วนี่เขาขายกันนี่พี่น้อง
แม่นครับ มันมารู้ดอกครับงัวตัวเนี่ยแล้วกับบ่แม่นงัวไทยขี่แกนยักตัวได้นี่ผมบอกให้อันนี้หัวโล้นธรรมชาติแม่มันเพิ่นเอาออกผมเอาออกไปแล้ว
เขาท่าบัด
นี่ครับกำลังอ้วนพี่น้องเห็นบ่อ้วนนี่ อ้วนครับ กินหญ้ากินอย่างดี39
39
ซื้อ3แถม2ครับ
ซื้อ3แถม2เอาจังซี่ซะ
<laughs> ซื้อ3แถม2รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่รุ่นบ่แม่นว่าพี่น้องไปเอาหมู 3-4 เดือนว่ามันถือตัว
บ่
2-3 พันมันบัดนมตายสุโตครับ
มันบ่แม่นงัวห่างเด้พี่น้องมีแต่งัวงามเด้อยู่นี่
แม่นครับ แต่ว่าเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยงนั่นเป็นปกติเพราะว่างัวขังคอกแน่
ตัวนี้บ่ขาดตัวนี้งามเลยตัวนี้
งัวปล่อยแน่แม่นครับ ตัวนี้อีกตัวนึงเนี่ยพี่น้องเบิ้งนี่เบิ้งแม่นี่หัวโล้นธรรมชาติ
เครื่องดำนะครับเด้อตัวนี้ก็เครื่องดำ
ย่า แต่แม่นี่นี่ไปซื้อก็ไม่ได้หรอกครับเบิ้งล้วน
แม่นี่โอ้ย 20,000 ผุนตัวเขาเจ้าห้องไว้เนาะ
แม่
20,000 นิดๆพุ่นละนี่อันนี้ก็เครื่องดำตัวนี้สูงกว่าหมู่ดินี่
แม่นครับใหญ่ดูกหนาสูงหัวโล้นธรรมชาติ
งาม บัดนี้มาเบิ่งเล็บแต่ละตัวเด้อครับเด้อเบิ่งน้ำราง
ยกดีแข้งขาใหญ่
บ่มีบาดบ่มีเปื่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่เล็บแต่ละตัวเบิ่งน้ำรางนำนะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งราคาแล้วก็มาเบิ่งเล็บ ผมสิพาเบิ่งตำหนิเด้อครับเด้อ เห็นอยู่นี่บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ
ขาบ่ทกบ่เทือนดูบ่สุดนะครับพวกนี้ พร้อมเลี้ยงได้
เอา
หางบ่ดอกบ่ดัง
นี่ บ่มีตำหนิเครื่องดำทุกตัว
แม่นครับ
นั่น
จัดไปครับทั้งหมดนี้3แถม2 แถมไม่เคยว่าขี้ไร <laughs> ว่าขี้ไรเลยตัวแถมก็ไม่ต้องไปไล่เอาดอก
ซื้อ 3แถม 2 30,000 39,900ได้ 5ตัว
แม่นครับ อัน2ตัวเราไม่ต้องไปตีมันแม่นเขาเอาขาขาดให้มันก็เป็นสิ้นคือเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตี
บ้า เป็นตาเอาแถมบัดนี้ไหม
มดนี่39พอครับออกคำเอง
โอ้ เป็นตาเอาเป็นตาพี่น้องฟ้าวโทษครับชุดนี้
เอาไปเลี้ยงเกี้ยวเขาแล้วนี่ปีใหม่นี่เอามันจะมาถือตัวละหมื่นนี่ถึงว่าเอาผมถามเนี่ย
โอ้ย ขันเฮาไปหากำไรไปขุนเอามันก็ได้แล้วเนาะ
คันรุ่นนี้ว่ามื่นขายทักหาผมครับเอาตัวนี้แหละแบบนี้แหละเนี่ย นี่อยู่ประมาณ130อยู่นี่ครับเนี่ยแล้วการหนางามของเราจากที่กระทบแน่ดูกแง่แข้งขา
ประมาณ เขาเฉลี่ยไป120ซื้อเนาะ
แน่นครับเฉลี่ยซื่อ
ตัวนี้สูงนี่120อยู่
แม่นครับ
ตัวนั้นก็125อยู่สองตัว
แม่นครับดีทุกตัวบ่บุเลี้ยงกินหญ้านี่หมุนไปกินปลากันก็ปลาบืนแหละครับ
โอ้ เอ้า ฟ้าวครับเด็ดอีหลีครับมื้อนี้ ขี่ม้าตาย3ตัวก็บ่พอเด้อราคานี่ เอาพี่น้องจัดให้งามๆอีก1ตัว
แม่สาว
ลูกพ่อไหนครับแม่สาว
ไปกำลังเอาต่อลูก พริกแดงครับตัวนี้
ลูกสาวพริกแดงอายุ
อายุได้12 เดือน12 13 เดือน
ความสูง135เห็นดิ
135 นี่ครับเห็นครับ เงาอัดหลาดเนื้อหนังดีเรื่อง
ถ่ายตัวนุ่นดีคนหางามครับ
ครับ เป็นงัวดูกหมูครับตัวนี้
พอยังขาเล็บ
ไทยเต็มมือคือครับ
บ่มีแต่มีนะเนาะบ่เห็น
แม่นครับแม่บอกได้ครับตัวนี้
สวยเลยล่ะ ผมหลุดดีเนาะ
แม่นครับเงา
งามงามงาม
เงาเงา
แม่สาวครับ หน้านุ่นตูนสวดพอดีเนาะบัดกระบาลใหญ่กว้าง
แม่นครับ แม่นครับ
หัวกับบ่ยาว
ครับ
ราคาครับ
19ครับ
19,000
แม่นครับ
อันนี้ราคาห้องไว้บ่ครับเนี่ย
ราคาห้องไว้เอาราคาขายครับบัดเนี่ย
บ้านนี้พี่น้อง ถ้าเบิ่งของแท้ของจริง
<laughs> เอาราคาขายครับเพิ่นมาห้องผู้ใดก็ห้องได้ตัวมาขายครับเลยเอาราคาขายเบิ่งครับบัดนี้
บัดนี้พี่น้องราคาขายจะบัดนี้
ราคาขายออกค่ารถเองครับราคาต่อไปนี้ 15,500ครับ
15,500โอ้ มีเงินแพงไว้ได้อพี่น้องเด้อ ไปแต่มาซื้องัวอยู่นี่ล่ะ ซื้อไปขายต่อก็ได้เลย
แม่นครับ
ได้ครับกำไร ซื้อไปเดี๋ยวนี้ไปขายต่อได้เลยกำไรนี่
ได้ครับ ผมก็ไปสำรวจมาคือกันแหละครับ
แต่ว่า
อยู่หม่องใด
เอาไว้ถ้า
เป็นบอกเป็นแนว จักหน่อยเขาก็มีหม่องเลี้ยงบ่อึดแล้วพี่น้อง นี่ แต่พูดเรื่องว่าบ่มีหม่องเลี้ยงเด้อนี่ เอาชุดโตเนี่ย ซื้อสามแถมสองนี่ ไปปล่อยเลยนี่
ชุดนั้นเด็ดอีหลีเนาะ
ล้อมไฟแล้วไปปล่อยเล็บหญ้า โอ้ย มีบุญกฐินนี่ บุญกฐินแล้ว ใส่ปีใหม่นี่ ญาติกันครับ หาบักคักเลยเนี่ย บ่งัวหมื่น
หายาก หายาก อ้วนขึ้นมานี่ โอ้ งามดิ
แม่นครับ เจ้าเห็นบ่ครับ ตัวที่มันอ้วน ตัวพยุงแถมไปอีกตัวนึง <laughs> อ้วนมานั่นแหละครับ เป็นเนื้อได้ครับ
ตัวแถมยังงามสิ
แม่นครับ เอาขี้ไล่แถมเพิ่นตี
ครับ
เอางามเลย